ขณะนี้เราอยู่ที่วัดโนนลี ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ห้าโมงแลงครับพี่น้องครับ พบกับรายการสายเดิน มื้อนี้มาตะเว็นจักหน่อยนะครับ เพราะว่า มื้อแลงเรามีรำถวายสองทุ่ม จะต้องได้รีบแต่งหน้าแต่งตัวไปรำถวายนะครับ วันนี้ก็เลยจะรีบนิดนึง สงสัยสิเป็นงานฟรี น่าจะฟรีหรือเปล่า เพราะว่าบ่เห็น เอ่อ อ้อมสังกะสีนะครับ คืนนี้มีห้องน้ำรถบริการด้วยนะครับผม นี่ อุ้ย แดดห้าโมงแลงนะพี่น้อง แดดแจ่มเบิดมื้อครับมื้อนี้ บรรยากาศในงานตอนนี้ครับ เวที เวทีกำลังจะลงไฟนะครับผม กำลังจะลงไฟ ติดจอติดฉากเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่มีหยังขายบ่น้อคือมาไวแท้ เพลงหยังน้อบาดนี้ ร้านค้าก็มีหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดบริการอยู่ มาแต่วันโพด
มีตำพร้อมเด้
ซื้อหยังน้อวะ บ่มาตอนนี้ก็ มันสิบ่ทันการ เราต้องไปอาบน้ำตะวัน กินข้าวตะวัน แต่งตัวตะวัน จัดของตะวัน มื้อนี้งานบุญกฐินนะครับพี่น้อง งานบุญกฐินบ้านโนนลี สภาพร้านค้า เขาเจ้าบ่ทันได้เปิดร้านอยู่
ก็กินตามที่มี
กินหยังล่ะ มีแต่ลูกชิ้น พู้นร้านส้มตำ ส้มตำเปิดอยู่
กินปอเปี๊ยะทอดบ่
ฮะ
ปอเปี๊ยะ
กินบ่เป็น ซื้อติล่ะ อยากก็ซื้อ บรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับพี่น้อง ห้าโมงแลงนะครับ การจราจรบ่ทันติดขัดปานใดนะครับผม ยังสะดวกสบายอยู่ เพราะว่าพู้นล่ะ อีกจักหน่อยพู้นล่ะครับผม สิมืดมืด หกโมงทุ่มหนึ่งนะครับ รถสิเริ่มมี พรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ดนะครับ มื้ออื่นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ เดินทางไปบ้านหนองคูนะครับ ไปเล่นที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อ๋อ อันนี้บ่ อันนี้ก็กินเป็นอยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยกินคือเก่า มื้ออื่นมีไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์สดสามวัน หนึ่ง สอง สาม พฤศจิกาหกเจ็ด ไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสองเก้า วันที่สอง หนึ่งหนึ่งเก้า วันที่สาม หนึ่งหนึ่งเก้า หรือว่าพี่น้องอยากดูสามวันนะครับ สามหนึ่งสอง นะครับผม ทักไปกลุ่มได้เลยครับเด้อ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ
เอาอะไรไหมจ๊ะสั่งได้เลยนะครับ สั่งได้เลยขายแล้วจ้า
ซื้อโลด
เข้ามาเลย มันร้อนก็เลยปิด
ตำหยัง
ตำหยังตำป่าตำแต่ห้ามตำวัดนะ
เอา เอาตำป่าครับ
ตำป่าเนาะ
บ่เผ็ดเด้อค่ะ
เอาเพชรโอเค
โอ้ย มันแดด มันแดด ส่วนมากเพิ่นก็กำลังเตรียมของอยู่นะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้วางขายนะครับ เขายังไม่วางขายเลย เขาออกมาไวโพด นี่ไงก๋วยเตี๋ยว ปิ้งไก่ก็มี อืม ไก่ไม้เท่าใดครับแม่ เอ่อ เอาอยู่ครับ เอา เอาปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับแม่ ข้าวเหนียวเอาสามสิบเด้อครับ ปิ้งไก่ ปิ้งตับ ปิ้งตับทันได้สุกครับ แต่ปิ้งไก่กับปิ้งปลาดุก นี่ครับผมได้แล้วครับผม ปิ้งไก่ ปิ้งปลา ข้าวเหนียว แล้วก็ตำบักหุ่งครับ
เดี๋ยวเห็นไปหมดแล้ว
ปิ้งไก่
ไม่ได้ไม่ได้ใจ
อันเด้อยู่ร้านพู้นร้านสุดท้าย
เอาน้ำไหมวันนี้ เอาจ้า
เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้พอกันส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ